สวัสดีครับผมเก๋าเกียรติรูปพงศ์ครับวันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรในการแถลงข่าวของการแข่งขัน Thailand Super Series สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนี่คือสุดยอดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและยิ่งใหญ่ที่สุดในระดับอาเซียนการันตีครับจากราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่ารยสทนั่นเองนี่คือการแข่งขันที่ได้มาตรฐานโลกครับใช้กฎการแข่งขันจาก เอฟ ไอ เอ International Sporting Code of เอฟ ไอ เอ ครับซึ่งมาตรฐานเนี่ยได้รับการยอมรับทั่วโลกดังนั้นครับการแข่งขันในหลากหลายรุ่นครับทั้ง จี ที สาม จี ที เอ็ม พวกนี้เป็นการแข่งขันที่สามารถสอดคล้องกับรูปแบบในเกมระดับโลกครับตลอดจนเรื่องของความปลอดภัยเรื่องนี้สำคัญมากฝ่ายจัดการแข่งขัน Thailand Super Series เนี่ยให้ความสำคัญสุดๆทั้งเรื่องของการแข่งขันในสนามแล้วก็ผู้ชมที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Thailand Super Series เนี่ยจะดวลความเร็วกันทั้งหมด สอง อีเวนต์ นับตั้งแต่อีเวนต์แรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมที่สนามช้าง International Circuit และอีเวนต์ที่สองก็ที่สนามช้างเช่นเดิมครับในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ธันวาคมดังนั้นเนี่ยเกมความมันรอทุกท่านอยู่ครับการแข่งขันที่มันอัดแน่นแล้วก็ทุกคนเนี่ยอัดอั้นรอมานานจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า มาจนถึงทุกวันนี้ครับรอที่จะชมการแข่งขันที่มันเข้มข้นแล้วก็เร้าใจดังนั้นตอนนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณปรีดาตันเต็มทรัพย์รองประธานจัดการแข่งขัน Thailand Super Series มาให้ข้อมูลในเชิงลึกกับทุกท่านสวัสดีครับพี่ปรีดาครับ
สวัสดีครับคุณกาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นต้องถามเลยว่าในช่วงที่โควิด สิบเก้า เนี่ยเล่นเราต้องงอมแงมเลยครับ
ครับ
โงหัวไม่ขึ้นวงการกีฬาบ้านเราขณะเดียวกัน Thailand Super Series กับวงการมอเตอร์สปอร์ตเองก็โดนผลกระทบหนักเหลือเกิน
ฮะ
ช่วงระหว่างนั้นครับช่วงระหว่างที่ล็อกดาวน์แล้วเราต้องเจอกับสถานการณ์ต่างๆต้องแก้ปัญหามาอย่างต่อเนื่องเนี่ย Thailand Super Series มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ดำเนินการอย่างไรบ้างในช่วงเวลานั้นครับ
ครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับ เราโดนเล่นงานไปนานพอสมควรแล้ว ปีนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับโควิดนะฮะเราก็มียุทธศาสตร์ในการปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์อย่างฉับพลัน
ครับ
มาปีนี้เราเริ่มคุ้นเคยกับมันนะฮะเราควรจะจัดการแข่งขันตั้งแต่เดือนเมษา
ถูกต้องครับ
ทันใดนั้นเมื่อเราไม่ได้จัดเราก็เปลี่ยนไปเป็นดิจิทัลมอเตอร์สปอร์ตแข่ง Gran Turismo กันนะครับก็โดยการใช้ PlayStation สี่ ก็ด้วยการจัดของของ จี พี ไอ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ถึงความสำคัญของ เครื่องมือที่สามารถช่วยนักแข่งได้จริงนะฮะซึ่งแตกต่างกับเครื่องเล่นเกมในสมัยก่อนมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำไปในช่วงเวลาที่เราห่างเหินกับสนามจริงไป
ครับ แล้วก็ผมได้ยินข่าวว่าเออในส่วนของการแข่งขันหลักของ Thailand Super Series ในปีนี้เนี่ยพี่ปีดาเองก็มีโอกาสได้เข้าอบรมหลักสูตรของ
ครับ
Race Director จาก เอฟ ไอ เอ ด้วย
ครับ
อยากทราบรายละเอียดเลยครับ
คือคือการเข้าอบรม International Race Director เนี่ยนะฮะมันเป็นโครงการของ เอฟ ไอ เอ ที่ อยากจะอัปเดต Race Director ทั่วโลกนะฮะให้ทราบถึงสถานการณ์ว่าในปีนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงกฎกติกา
ครับ
อะไรบ้าง
ครับ
โดยเฉพาะท่านเอกวาโด เฟรทัสเนี่ยเป็น Race Director ที่เป็นไอดอลของผมเลย
ครับผม
เราคงได้เคยพบท่านที่ที่ที่บุรีรัมย์ในการแข่งขันของ Asian Le Mans ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมหลายอย่างนะครับจากการอบรมในครั้งนี้ จริงๆแล้ว Race International Race Director หรือ Race Director เนี่ยหน้าที่ของเขาก็เหมือนคล้ายๆกับ ซี อี โอ ในบริษัทนะฮะ
ครับ
คือเขาจะต้องเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจในรายการนั้นๆกฎกติกาเขาไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนที่จะทำทุกอย่างคนเดียวนะฮะแต่เขาเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็หาข้อมูลเพื่อที่จะมาป้อนให้กับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าในการแข่งขันรุ่นจุดๆๆนะครับรถที่ทำ Balance of Performance มาแล้วหรือ บีโอ
ฮะ
พี เนี่ยรถคันนี้ได้เปรียบทางตรง
ครับ
แต่หนักกว่าเสียเปรียบตรงจุดเบรกเมื่อการชนเกิดขึ้นหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เราให้กับสจ๊วต ด้วยเพื่อที่ว่าสจ๊วตจะได้เข้าใจว่าอ๋อรถคันนี้มันเสียเปรียบตรงนี้ได้เปรียบตรงนั้นแสดงว่าจุดที่เขาจะแซงได้เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้และไม่ใช่ตรงนั้นอันนี้จะมันจะเป็นข้อมูลที่เรา ป้อนให้กับสจ๊วตเพื่อที่จะตัดสินคดีต่างๆด้วยปัจจัยหลายๆอย่างไม่ใช่เพียงรูปภาพ
ครับ
และกับเหตุการณ์เท่านั้นแต่จะมี Data มีข้อมูลต่างๆประกอบไปด้วยครับ
โอ้โห ดังนั้นครับ นอกจากเรื่องของการที่ทางพี่ทางพี่ปีดานั้นได้ไปอบรม Race Director จาก เอฟ ไอ เอ นะครับ ก็ยังมีในส่วนของระบบความปลอดภัยในสนามแข่งขันด้วยครับ
ครับ
ได้ เอ่อ ผมมีโอกาสได้ทราบข้อมูลจากทางทีมงานว่า Super Tech Pro เนี่ย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยภายในสนามระดับโลก อย่างการแข่งขัน Formula One ก็ได้ถูกนำมาใช้สำหรับการแข่งขันในบางแสนกลางปีด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึง Tech Pro ทั่วไปเนี่ย Tech Pro เนี่ยจะไม่ค่อยชอบไอ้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 อันท้ายๆของเขาเนี่ยเพราะว่ามันมักจะโดนเจือนจากรถแข่งที่มี splitter หรืออะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งของมีคมเหล่านี้มันจะทำให้แตก
ครับ อืม
นะครับแต่ Super Tech Pro เนี่ยสร้างไว้เพื่อที่จะรองรับ การเจือนในลักษณะนี้นะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่แตกไม่เหมือนกับยางธรรมดาที่มีความแข็งต่างจาก TecPro TecPro หรือ Super TecPro ข้างในมันจะเป็นการเดินทางของลมนะครับแล้วมันก็จะมี
อืม
conveyor belt เพื่อที่จะรัดให้มันเป็นเครือข่ายคล้ายๆกับใยแมงมุม
ครับ
นะฮะรถยนต์ที่เข้าไปสัมผัสกับ TecPro เนี่ยก็จะทำให้หนักเป็นเบา หรือเบาเป็นแข่งต่อได้
ครับ
อย่างที่เราเห็นในในการแข่งขันของ Formula One บ่อยครั้งเราเห็นการชนถ้ามี TecPro รองรับแรงกระแทกอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่ารถแข่งที่เข้าไปปะทะกับ TecPro เนี่ยรถจะที่ยกขึ้นเมื่อยกขึ้นเครนเนี่ยจะดูสวยงามกว่ารถที่กระแทกเข้ากับกองยาง
เข้ากับ barrier เต็มๆกับกองยางใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับครับผมครับดังนั้นเนี่ยครั้งหน้าของบางแสนเนี่ยจะมี TecPro ครบทุกโค้งของสนามบางแสน
เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด บ้าง คอนเซปต์ในปีนี้ชื่อแบบว่าโหดมากครับ To the Max
To the Max นี่เลยครับ
ครับผม พี่ปีดาครับ มาเลยครับ To the Max มันหมายความว่าอย่างไร
อันนี้เป็นต้องให้เครดิตทีมงานเลยนะครับ ตั้งขึ้นมา
ครับ
ก็คือไม่ใช่ to the Max Verstappen นะ ไม่ใช่นะฮะ
<laughs>
ไม่ใช่ Max Verstappen นะฮะ แต่ว่า
ฮะ
maximum
ครับผม
คือเต็มที่ ห้า race เนี่ยก็คือพลาดไม่ได้แม้แต่สนามเดียว ต้อง max จริงๆ ไม่มีอ่อนข้อไม่มีไว้แก้ตัวสนามหน้าไม่มี
ครับ
ครั้งนี้จะแก้ตัวก็แก้ตัวเดี๋ยวนี้
อือหือเอาละครับทีนี้มาดูรายละเอียดของการแข่งขันแต่ละรุ่นในฤดูกาลนี้
ครับ ครับ
ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ผมไปแอบเห็นแต่ละทีมเนี่ยโอ้โหมีการมีการ wrapping รถนะครับ มีรถใหม่ๆหลายคันที่จะนำเสนอในปีนี้เรียนเชิญพี่ปิดาครับการแข่งขันในปีนี้รุ่นไหนน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ
เอ่อผมขอเริ่มจากรุ่น Thailand Supercar จี ดี สาม ก่อน
ครับ
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกทีมเก็บเงียบมาก ผมมีข้อมูลน้อยมาก ผมเพียงแต่รู้ว่าความที่น่าจะเป็นว่ามีอะไรบ้าง ที่แน่ๆ B-Quik ยังคงอยู่ด้วยกับ Audi อาร์ แปด
ครับ
จี ดี สาม Evo สองคันนะครับ หนึ่งในนั้นแน่นอน Sandy หนึ่งในนั้นแน่นอนแฮงเฮงเจคิกส์
ครับ
แต่อีกสองเนี่ยต้องมาดูกัน Toyota จี ดี สาม ก็คือ Lexus อาร์ ซี เอฟ ก็ยังไม่ตกลงปรงใจ ผมได้ยินมาว่าอาจจะเป็นพี่วัวณัฐวุฒิของเราโชว์เดี่ยว
โอ้โห
หนึ่ง ชั่วโมง สองวันก่อนทาง เอ เอส คุณวุฒิกรส่ง เก้าเก้าหนึ่ง จี ดี สาม อาร์ เข้ามา
ครับ
แต่ก็ยังไม่สมัครแข่ง
อืม
รถเอามาโชว์หรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ทราบเบอร์ สิบแปด คนนี้วินาทีสุดท้ายบ่อยมาก คุณปิติ เก้าเก้าหนึ่ง จี ดี สาม อาร์ ใหม่เอี่ยมเลย สองวันก่อนทางรยสทแจ้งมาว่ามี มิสเตอร์เอิร์ลแบมเบอร์ มาขอ invitational letter
อื
เพื่อที่ไปยื่นขอประกอบกับการขอเดินทางเข้าประเทศไทย
ม ครับ
ผมก็ไม่รู้จะเดินทางเข้ามาทำไม ปีนี้เป็นปีที่ไม่มีใครให้ข้อมูลผม ชัดเจน
อื้อฮือ
เท่านั้นยังไม่พอก็ยังมี คุณวรวุฒิคู่กับคาร์โลแวนแดมแน่นอนใน Ferrari
เหมือนเดิม
นะครับเหมือนเดิมนะครับเบนซ์ เอ เอ็ม จี อนุสรณ์ คู่กับโยภัสลิตอันนี้ค่อนข้างจะชัวร์คุณเต้ภูริศ ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่า seating ของกันตศักดิ์กุศิริยังว่างอยู่พี่น้องคู่หูกันตทีเนี่ยอยู่ทาง เอ เอส จับพัดจับภูไปขับ จี ที เอ็ม คู่กับสุกี้
อืม
นะครับแต่ก็ยังไม่แน่อีกกลันสุภพงษ์แน่นอนใน จี ที เอ็ม ยังอยู่กับคุณศิลป์
ครับ
กับ พี ที Maxnitron นะฮะอันนั้นก็ยังเหนียวแน่นแน่นอน Craig Collis อัปเกรดเครื่องยนต์ของ ที เอ วี เอส มาเป็นเครื่องอลูมิเนียมตัวใหม่ของ Ford
ครับ
ห้าพันสองร้อย ซีซี แปดพัน รอบใน จี ที เอ็ม ทาง Toyota กับ Lexus อีก สอง คัน มานัทกุลปารานนท์ล่ะรู้แล้วว่าต้องขับแน่นอนนะครับ ที่เหลือก็ผมก็ณัฐพงษ์หอทองคำแต่ที่กล่าวมาเนี่ยมันยังมี เอ็น เอส เอ็กซ์
โอ้โฮ เนี่ยครับ คันนี้เพิ่งเปิดตัวเลย
จี ที สาม Evo ของทางวัฒนา
ครับ
นะครับ ซึ่ง ยังมีรถ McLaren ที่จอดอยู่อีก รวมถึง Lambo นะครับครับ
ก็สมกับ concept ครับ To the max จริงๆ
ครับ To the Max เราไปต่อกันที่ จี ที ซี พี่สุทธิพงศ์ก็แน่นอนด้วย Supra นะครับ คุณชาวนินนี่ก็ด้วย Cayman จี ที โฟร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีน้องคนใหม่ที่เป็นดาวรุ่งมาขับ จี ที ซี อายุเพียง สิบหก เอง แล้วก็เป็นน้องที่มาจากโกคาร์ท
โอ้โฮ
เร็วสุดๆ อีกหนึ่งคน นอกนั้นก็ยังมี จี ที ซี ที่วิ่งกันอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Evo ของทาง Bendix เอง
ครับ
นะครับ รวมไปถึง รถรุ่นอื่นๆ ที่น่าสนใจใน category นี้ครับ
ก็ต้องมาติดตามกันดูในคลาส
ครับ
จี ที ซี ผมเชื่อว่าทั้งแชมป์เก่าพวกชัยพลโยธาพวกนี้น่าจะยังอยู่ไหมครับ
เอ่อผมเห็นรถ wrap เป็น Nexter แต่ผมไม่แน่ใจว่าใครจะขับอ่าคุณกล่าวขึ้นมาก็ดีแล้วเคมันคันนั้นทีนี้ถัดมาก็คือรุ่น
อืม ครับ
Touring Car ของเรา Touring Car เราก็ยังมีคุณขจรศักดิ์ณสงขลานะฮะ
ครับ
ด้วย Ford Focus ที่กำลังทำซุ่มทำ Yaris จี อาร์ อยู่
อ
นะครับ แต่คาดืว่าสนามแรกจะไม่เสร็จนะรวมถึงคุณตรีปราโมทซึ่งแชมป์เก่า
ม ครับ
แล้วก็ คุณหลวงซึ่งเป็นแชมป์อยู่ในรุ่น Touring Car ในปี สองพันสิบเก้าก็กลับมาลงทำการแข่งขัน
ครับ
Super Pickup สนุกแน่นอน ยี่สิบห้า คัน ปีนี้เราได้ มือ top top ของ Super Pickup มากันแน่นขนาด Ford คัดสรรนักแข่งมา
ครับ
สอง คนก็คือ Sandy Stuvik
แน่นอนคนนี้
และแจ็คแลมวาร์ด
แจ็คแลมวาร์ดครับ โอ้โห
เอ่อเอ่อสองคนนี้น่าจะน่าจะเป็นชื่อที่เราคุ้นหูกันดีเอ่อเอ่อเอ่ออยู่แล้วนะฮะ
<laughs>
มือเก๋าอย่างพี่เล้งของเรา
ปั่นป่วนแน่ๆครับ
คงไม่ยอมแชมป์เก่าของเราปีที่แล้ว ก็ มาขับ Toyota เหมือนกันในปีนี้นะฮะ
อืมพอพูดถึงการแข่งขัน Thailand Super Pick Up มันมีอย่างหนึ่งที่เป็นกฎครอบไว้
ครับ ครับ
เรื่องของควันดำตรงเนี้ยท้าทายทีมช่างแล้วก็ท้าทายนักขับสุดๆเลยครับ
อันเนี้ย จริงๆแล้วท้าทายผู้จัดมากกว่าด้วยนะครับไอ้เรื่องควันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการวัดแล้วก็ตัดสินกันด้วยการใช้สายตาว่ารถคันไหนมีควันปีนี้ ที เอส เอส ร่วมมือกับ อี ซี ยู Shop
ครับ
นะครับติดตั้งอุปกรณ์วัดปริมาณของควันในรถทุกคันหวังว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะได้ผลในการตรวจสอบควันด้วยเชิงวิทยาศาสตร์มากกว่าสายตา
ครับผมโอ้โหถือเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นการขยับตัวครั้งสำคัญโดยเฉพาะในวงการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตในประเภทของรถกระบะที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล
ครับ ครับ
นะครับ
ต่อมา Super Compact กับ Production นะครับอันนี้เป็นรูปแบบการแข่งขันแบบหนึ่งชั่วโมงนักแข่งหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้สนามแรกที่เราจะไปเจอกันนี้ระหว่างวันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยก็จะแข่งสาม race สามชั่วโมง
โอ้โหโหโห
ครั้งละหนึ่งชั่วโมงสามครั้งก็เต็มอิ่มกันเลยครับสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆก็คือ Super Eco จะเป็นปีแรกที่รุ่นนี้จะเป็นชิงแชมป์ประเทศไทยปีนี้เนี่ยคับคั่งด้วยมือดีๆค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงแล้วก็มาสนุกกันในสนามแบบมันๆชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ก็ยังมีการแข่งขันในรุ่น Porsche เอ่อ Sprint Trophy Thailand ที่มีความน่าสนใจด้วยในฤดูกาลนี้ครับ
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนโดยตรงจาก Porsche เอ จี นะครับเอ่อเพื่อที่จะสนับสนุนนักแข่งทุกคนที่ใช้รถ Porsche ลงทำการแข่งขัน
ครับ
รุ่นนี้เขาจะเอาเฉพาะ Porsche เนี่ยเหมือนกับมาแข่งกันเอง
อืม
แล้วก็ให้รางวัลต่างหากสำหรับ Porsche เท่านั้น
ครับ
แล้วก็ผู้ที่ได้ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สามก็ได้รับรางวัลสิ้นปี
อืม
อย่างปีที่แล้วเนี่ยผู้ที่ได้รางวัลซึ่งก็ยังไม่ได้เดินทางไปนะฮะอย่างที่หนึ่งก็ได้ไป Snow Force ไปไปทดลองขับรถในหิมะที่มองโกเลีย
อืม โอ้โห
รถ Porsche ทุกรุ่นนะฮะที่สองก็ได้เดินทางไปเซี่ยงไฮ้เพื่อที่จะไปทดสอบรถ Porsche รถใหม่ๆรถรถแข่งใหม่ๆนะที่สามก็อาจจะได้เดินทางไปใกล้หน่อยก็ไปเซปังอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
ในแต่ละรุ่นครับเพื่อที่จะเป็นรางวัลในการแสดงความขอบคุณที่ไว้วางใจในรถแบรนด์นี้
ทีนี้มาดูในส่วนของรุกกี้ในปีนี้บ้างครับพี่พีนามีหลายๆคนที่ชื่อน่าสนใจมากนะครับ
อืม ถ้าเราดูดีๆนะเราก็จะเห็นคุณฟิล์มรัตภาควิไลโรจน์แต่จริงๆแล้วคุณฟิล์มเนี่ยส่อแววว่าจะมาทางนี้สักพักหนึ่งละมาลงทำการแข่งขันในรุ่น Super Compact คุณหนุ่ยสุพรรณจาก Drag ชื่อดังมากนะฮะถ้าเกิดไปคลองห้าเนี่ยใครไม่รู้จักชื่อนี้เนี่ยเชยระเบิดอันนี้ก็จะมาลงในรุ่น
ครับผม
Thailand Super Pickup นะฮะน้องเมเม่นะครับมาใน Super Eco สาวน้อยคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับตั้งใจจริงแล้วก็ต้องการที่จะมาสู้อย่างเต็มๆนะครับในรุ่นนี้
สมกับชื่อคอนเซปต์นะครับ To the Max จริงๆ กับ Thailand Super Series ในฤดูกาล
ครับ
สองพัน ยี่สิบเอ็ด ทีนี้ครับพี่ปิดาเราแข่ง สอง อีเวนต์ ห้า สนาม มันจะแบ่งกันยังไงครับ
Super Pickup นะครับ Super Eco Compact Production
ครับ
นะครับ สี่ รุ่นนี้แข่ง สาม race ในการพบกันครั้งแรก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด
อืม
ตุลานี้
ครับ
นะครับ ส่วน จี ที สาม จี ที เอ็ม จี ที ซี และ Touring Car ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ สอง race
อีเวนต์แรกก็อัดแน่นแล้วนะครับ ทีนี้อีเวนต์ที่สองในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ธันวาคมครับพี่ปิดา
สำหรับอีเวนท์ที่ สอง ก็คือช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะครับ รุ่นที่จะแข่งกัน สาม สนามนะครับ ก็คือสนาม สาม สี่ ห้า นะครับ ก็คือรุ่น จี ที สาม ก็คือรุ่นใหญ่สุด
ครับ
จี ที เอ็ม แข่งพร้อมกันกับ จี ที สาม จี ที ซี และ Thailand Touring Car สองรุ่นนี้ก็จะแข่งพร้อมกันดังนั้น
อืม
สี่ รุ่นนี้จะทำการแข่งขัน สาม ครั้ง
ครับ
ในช่วงวันคริสต์มาสครับแต่ทุกรุ่นเนี่ยจะตัดสินในวันอาทิตย์ที่
อืม
ยี่สิบหก ธันวาคม
อืม เท่ากับว่าในรุ่น Thailand Super Pick Up นะครับ Thailand Super Compact Thailand Super Production แล้วก็ Thailand Super Eco
ครับ
จากอีเวนต์แรกแข่ง สาม สนาม
ครับ
อีเวนต์ที่สองก็จะแข่ง สอง สนาม
ครับ
เป็นสนามตัดสินแชมป์
ถูกต้องครับ
นะครับ
ซึ่งทางทีมงานก็คงจะมีเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างไว้ให้กับผู้ที่ติดตามรายการ ที เอส เอส เพื่อเป็นของชำร่วยนะครับ แล้วก็จะได้จะได้นึกถึงเราในในช่วงเวลาดังกล่าวครับ
อือหือนะครับ แทบอดใจรอไม่ไหวแล้วพี่พิธาสุดสัปดาห์สุดท้ายของฤดูเอ่อของเดือนนี้
ครับ ครับ
ก็จะเป็นการแข่งขันสนามแรก
ครับ
นะครับ ทีนี้มาลงลึกรายละเอียดหน่อยนึงครับ ในส่วนของรุ่นที่มีการแข่งขันที่เป็นชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ
เราจะมาหาสุดยอดนักขับสุดยอดทีมแข่งในแต่ละรุ่นปีนี้มีรุ่นไหนบ้าง
ครับ จี ที สาม ครับ เริ่มต้นเลยก็รุ่นใหญ่สุดนะครับ อันนี้ก็หนีไม่พ้นเลย แต่ละรายนามที่อยู่ใน entry list เนี่ยก็มือพระกาฬทั้งนั้นนะครับ
ครับ
จับคู่กันมา แต่ยังไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าผมยังมีรู้ว่ายังมีการเคลื่อนไหวอยู่ เพราะว่ายังมีหลาย ๆ ทีมที่ยังไม่แจ้งว่าใครจะเป็นคนขับ Super Pickup โอ้ล้นหลามนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้มันสำเร็จนะครับ ก็ด้วยความการสนับสนุนของนักแข่งที่แข่งอยู่ในรายการเรา สุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ Super Eco จะเป็นปีแรกที่รุ่นนี้จะเป็นชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยการตอบรับของ Super Eco เนี่ยปีนี้เนี่ยคับคั่งด้วยมือดีๆ
เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของการแถลงข่าวแล้วนะครับ
ครับ
อยากให้พี่ปีดานั้นฝากถึงแฟนๆนะครับ เชิญชวนให้รับชมการแข่งขันในฤดูกาลนี้หน่อยครับ
ครับสำหรับสนามแรกเนี่ยนะครับเรา ยังตอบไม่ได้ว่าจะมีผู้ชมเข้าไปในสนามได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์ เรื่องเรื่องโควิดของเราจะดีขึ้นจนทำให้พวกท่านสามารถไปชมที่สนามจริงได้ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ธันวาคม อย่างไรก็ดีถ้าท่านไม่สามารถเดินทางไปได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ทั้งสองสนามนี้นะฮะก็สามารถชมทางไลฟ์นะครับซึ่งเราจะมีอยู่แล้วนะฮะรวมถึงทาง True Vision นะฮะที่จะมีการถ่ายทอดสดครับอันนี้ก็จะเป็นสองช่องทางหลักๆนะครับ
ครับ สำหรับการแข่งขัน Thailand Super Series ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับนั่นคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับการกีฬาแห่งประเทศไทยราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬาหรือที่เรียกสั้นๆว่ารยสท บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับบริษัท ที อาร์ ดี ประเทศไทยจำกัดบริษัทไทยดริงก์จำกัดเครื่องดื่มเอสโคล่าครับบริษัทบีควิกจำกัดครับ บริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดน้ำมันเครื่องอิเดมิสึรานิกโกลบอล พี ที อี แอล ที อี ฮันกุกนะครับเทคโปรครับมิยากิมอเตอร์สปอร์ตนะครับ อี ที เอส Racing Fuel จอ ดี แซด อี ครับบริษัท เจ เอส Asia Beverage จำกัดเครื่องดื่มรังนกตราจูสเนตครับบริษัท เอส ซี เอช Industry จำกัดผ้าเบรก Nexter บริษัท พาโนเรโวจำกัดบริษัท อี ซี ยู Shop วัน จำกัดครับนอกจากนี้ก็ยังมี media partner ที่ก้าวเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการเผยแพร่ข่าวสารแล้วก็การถ่ายทอดสดการแข่งขันด้วยบริษัท True Vision Group จำกัดครับบริษัท True Digital Group จำกัดบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนบริษัทกลางปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนครับ นิตยสาร เอ็กซ์ โอ Auto Sport บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปีดาตันเต็มทรัพย์ด้วยครับซึ่งเป็นรองประธานจัดการแข่งขัน Thailand Super Series เราจะก้าวไปพร้อมๆกัน
ครับ
กับ To the Max ให้พี่ปีดาย้ำตรงนี้อีกนิดนึงความมันความเร้าใจของปีนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับ
ก็เตรียมไว้เลยนะครับ สนามหนึ่ง อีเวนต์หนึ่งนะครับ ที่บุรีรัมย์สนามช้างของเรานะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สนามสอง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ธันวาคมที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ห้ามพลาดนะครับ ด้วยประการทั้งปวงต้องติดตามรายการ ที เอส เอส เพราะว่าทุกสนามทุกช็อตสนุกแน่นอน
โอ้โหนะครับนั่นคือพี่ปี ดา
To the max ครับ
ครับผมนั่นคือพี่ปีดาแล้วก็ Thailand Super Series ปีนี้เราจะก้าวไปถึงจุดสูงสุดหรือว่า To the max maximum ของการแข่งขันไปพร้อมๆกันกับ Thailand Super Series สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ผมนะครับเก่าเกียรติพงศ์แล้วก็พี่ปีดาตันเต็มทรัพย์เราสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ